โตโยต้าปรับตัวครั้งใหญ่ ยอมไม่ได้โดนเทสล่า BYD ชิงตลาดรถไฟฟ้า สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวที่เปิดเผยว่าโตโยต้ามอเตอร์กำลังร่างแผนการปรับกลยุทธ์รถยนต์ไฟฟ้าให้กับซัพพลายเออร์รายสำคัญในต้นปีหน้า เนื่องจากต้องแข่งขันกันเพื่อลดช่องว่างด้านราคาและประสิทธิภาพ หวังตามให้ทันผู้นำในอุตสาหกรรมอย่างเทสลาและ BYD ยักษ์รถยนต์จากแดนซามูไรกำลังมองหาวิธีปรับปรุงความสามารถในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าที่วางแผนไว้สำหรับทศวรรษนี้ โดยได้เร่งการนำเทคโนโลยีที่ส่งเสริมสมรรถนะมาใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าที่วางแผนไว้ ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ามอเตอร์ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่แปลงพลังงานจากกริดไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ และระบบทำความร้อนและความเย็นแบบบูรณาการมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าสองรุ่นแรกของโตโยต้าสำหรับตลาดหลักได้แก่ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ และ Lexus อาร์ แซด ตั้งใจที่จะปิดช่องว่างกับเทสลาในด้านต้นทุนและประสิทธิภาพ โตโยต้ามีกำหนดการจัดประชุมซัพพลายเออร์ครั้งใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถือเป็นการประชุมซัพพลายเออร์ระดับโลกครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดโรคระบาด นักวิเคราะห์กล่าวว่าเทสลาของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ทำกำไรต่อคันในตัวเลขที่มากกว่าเกือบ แปด เท่า เมื่อเทียบกับรถของโตโยต้าในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความสามารถในการลดความซับซ้อนของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและลดต้นทุน ขณะเดียวกันโตโยต้ากำลังทบทวนแผนการมูลค่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สำหรับการพัฒนาและเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า ในการนี้ได้มีการระงับการทำงานในโครงการรถยนต์ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่บางโครงการที่ประกาศเมื่อปีที่แล้วเป็นต้น การปรับปรุงใหม่นี้เกิดขึ้นในขณะที่โตโยต้ามองว่ารถไฮบริดที่ใช้น้ำมันเบนซินและไฟฟ้า เป็นตลาดที่บุกเบิกผ่านรถรุ่น Prius และยังคงเป็นส่วนสำคัญของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ของการใช้รถยนต์ ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ส่วนใหญ่คาดว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมียอดขายเป็นสัดส่วนหลักภายในปี สองพันสามสิบ ขณะเดียวกันนักลงทุนได้ผลักดันให้โตโยต้าจริงจังกับเรื่องนี้มากขึ้น เนื่องจากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วทั้งอุตสาหกรรม เติบโตเกินกว่าที่โตโยต้าคาดการไว้ก่อนหน้านี้ สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
กษัตริย์ของปวงชน พระองค์คือกษัตริย์ ขัตติยะแห่งชนชาติ ครองคู่เศวตฉัตร จรรโลงชาติทวยราชสรรเสริญ พระองค์คือปราชญ์ นำพาชาติสยามรัฐเจริญ พสกนิกรทูลเทิน เหนือศิระ มหาวชิราลงกรณ์
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตรา ปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ถวยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสาน ขัตติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบาน เถลิงองค์กษัตริย์ ราชาพระผู้ทรงบุญพระผู้ทรง ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายประสบทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอสู วิสุทธิ์ดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแกรสังประโคมก้องมันดอกดังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายประสบทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี